ผมอยากเล่น Vanguard อ่ะ
รอตรงปีนู่น แบ็คเทิงเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ <coughs> ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะยังพอได้หน่อย
แต่เต้นมัน เข้าใจยากเกิน คือการมันก็เข้าใจยากอยู่แล้วมึงเป็นญี่ปุ่นอีก
คือเราไม่ได้คุกคีอยู่ในการ์ดญี่ปุ่นอยู่แล้วไงก็เลยถ้าสมมุติว่าคุกคีอ่ะอย่างน้อยก็ยังรู้เอฟเฟกต์
มึงต้องเล่น
อ่ะผมบอกเลยต่อให้ไอ้ดาวมาเล่นไอ้ดาวมันก็เล่นไม่ได้หรอก
ไง meta มันเยอะเกินว่ะ
คือมันจำ คือต่อให้มันจำได้อะมันก็จำได้แค่ deck ตัวเองอ่ะมันจำ deck ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้คือ
อืม
ฝ่ายตรงข้ามมันปาเหี้ยมายังไม่รู้เลยต้องทำไง
มันไม่ได้เหมือนแวนการ์ดอ่ะไอ้แบ็คเทิงอ่ะเพราะว่าแวนการ์ดขอแค่อีกฝ่ายตีเรากากและเรารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามแม่งจะทำอะไรก็แค่นั้นแหละจบ
แค่พี่พูดว่าเราต้องรู้อ่ะคือมันเป็นการญี่ปุ่นไงพี่อ่านไม่ออก
อ่าไม่ออกอยู่แล้ว
นอกจากพี่จะไปทำความรู้จักกับเด็กนั้นมาก่อนอะ
อ่ะกูถาม
แล้วก็รู้ว่าฝ่ายข้ามทำอะไรได้บ้าง
กูถามแค่นี้แหละว่าถ้าสมมุติมึงเล่น deck อะไรก็แล้วแต่แล้วมึงไปเจอสีขาวมึงจะไม่อ่านเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามเหรอ
มันต้องอ่านดิ
ไอ้เหี้ยสีขาวเลยนะ
แต่อ่านไม่ออกไง
เออนั่นแหละ
เรื่องของเรื่อง
อารมณ์ว่า
แล้วปัญหาคือขอให้เล่นที่ขาวมันก็อาจจะใส่ magic สีอื่นการ์ดสีอื่นด้วยนี่คือหนักเข้าไปใหญ่เพราะ battle มันจัด deck ได้แบบยูกิอ่ะ
พี่บ้าพลังไปแล้ว
มัน
ยูกิแบบที่มีค่าคอร์สอ่ะนั่นแหละคือ battle
ไม่รู้จักเหรอหมาป่าเดียวดายอะ
มันไม่ใช่หมาป่าพี่เท่าที่ผมเข้าใจอะ
หมาป่า
มันไม่ใช่หมาป่า
หมาป่ากำลังโตเลยเด็กตุ๊กตาต้นไม้เห็นปะ
ดอกไม้เฮียดอกไม้มาทิ่มหัวกู60,000
พี่ก็ยิงทิ้งไง
กูยิงไม่ได้ เพลมูมึงยิงไม่ได้
มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ก็ต้องโดน 60,000อย่างนี้ทุกๆรอบไงล่ะ
พี่ก็ทำอะไรไม่ได้ พี่แค่ต้องยิงทิ้ง
เช็คอะไรก่อน เช็คไม่ได้ใช้อะไร
อืม
15,000มิด 5,000 หนึ่งได้
PG
อืม หัก5,000
เอาการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่โซ อาเกก3แล้วกัน เออ
อุ้ย
<laughs> อีกแล้วเหรอ
อยากโดนขี้หน้าจังเลย
เดี๋ยวรอก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่พี่ติดใจเด็กนี้ใช่ไหม
ป่ารักโลก
มันน่าจะสนุกดิ
มันไม่ใช่หน้าพี่มันสนุกโคกๆเลย
ผมอยากเล่นของไอ้นี่แล้วอะดีแคทแล้วอะ
โอชาร์คฮิว การ์ดหนึ่งใบครึ่งมือ
อะไรมันจะมาปีหน้า ปีหน้าเดือนไหนอะ
หมายถึงเดเด
เดย์2
ไม่แน่ใจเลยอะ
แบบ1 มกราได้ไหม
จะเรียกดีไหม
เออพี่ฟิล์ม พุธนี้พี่จะเปิดโยมิป่ะ
ไม่เปิด
แล้วพี่จะเปิดเอาเบนป่ะ
กูมีอยู่แล้วกูจะเปิดทำไม
LC ไง
ไม่เปิดหรอก ไอ้บิ๊กนุ่งเปิด
ผมกำลังชั่งใจอยู่อะระหว่าง เอาเบน กับ ไซโคนโยมิเอาอะไรดี
เฮ้ยจะคอเหรอ
ไม่ใช่ขอพี่ ถ้าตีฮิก
ยิงไปเลย
ยึดก็ เอาไม่มีเคาน์เตอร์บาร์
มาแล้ว
ไม่น้องฟักทองไปแล้ว
เอฟเฟกต์เมื่อตีฮิกเอาจาก drop 2ใบเข้า soul แล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อถูกเอาเข้าสู่ soul จากเอฟเฟกต์การ์ดรีวูฟมังแล้วหา search หาการ์ดเกรด3จากใน deck จังหวะนี้ก็ต้องออเดอร์ เอาเข้าสู่ soul แล้วก็25,000ตี เซ็กสำหรับ turn ต่อไปเรียบร้อย
เจ
เดี๋ยวคิดก่อน
เอา
แวนใช้แวนใช้โซ
เสียอนาคตเฉย
แวนใช้โซ เราไม่มีอะไรที่ต้องใช้ไอ้นี่ ฉะนั้น กาด
แล้วก็เอฟเฟกต์ เลือกการ์ด2ใบเอาเข้าสู่ soul จั่วการ์ด1
ทอดอาร์ตออนไลน์ อะไรกัน
สวยอยู่ ขอแค่ผ่าน turn นี้ไปให้ได้
ดีป่ะ
พูดดัง
ซึ่งน่าจะผ่านถ้าสมมุติฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ทิกทิก ถ้าพี่นงไม่ได้ขี้ขี้ มาแล้ว ไอ้แม็กเคยเห็นเปล่า
ๆเคย
โทเค็น60,000มึงเคยเห็นเปล่า
เคย
แต่ turn นี้เขาคงทำหก
ผมก็ดู YouTube พี่อ่ะ
เฮ้ยเยเค
ผมก็ดูคลิป YouTube พี่
ผู้ติดตามอ่ะเนี่ยขอบคุณมากครับ
แน่นอนดูทุกคลิปอ่ะ
เยเค
แล้วผู้ติดตามเงา
เฮ้ย หนึ่งในเจ็กบาปเลยเนี่ย
แน่นอนดูอย่างเดียวไม่มงไม่เม้นดูอย่างเดียว
แรกๆมิง ทำไมพี่เร่งในช่างเขียวมั้งครับได้เลยจากไปไอ้เหี้ยกูไม่ถูกกันในช่างเขียวเลย
ไม่เม้น เฮ้ยผมไม่เคยเม้น
ใช่วะไอ้นางมึงไม่ใช่เหรอ
มั่ว ใช่ ไม่ใช่ใช่
เหรอ
ผมไม่เคยเม้น
เอาเหรอ
ใช่น่าจะเป็นไอ้บิ๊กหรือเปล่า
ใช้รูปคิริโตะอะ
ไม่ใช่
พี่อย่าเหมาว่าทุกคนที่ใช้รูปคิริโตะคือผมได้ไหมวะ
คือวิต่อผมเนี่ย เออ แต่เล่นในท่านเขียวไม่เคย
เอ้าไอเห็นนี่มันเล่นกับ
มาจบ
Granfia เหรอเนี่ย
แต่ทีมเนชั่นของไงเขียวนี้ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะว่า มันไม่เคยพิมพ์
พี่ว่าถ้าสมมุติว่า clan ที่พี่เล่งอ่ะไอตัวเนี้ยที่พี่เล่งอ่ะถ้ามีตัว sup ที่แบบว่าสามารถย้ายแนวหลังได้แบบว่าย้ายไปซ้ายขวาพี่ว่าเก่งปะ
อยู่ตรงเดิมแล้วมันดีแล้วไม่ใช่
เอาโทเค็นแนวหลัง60,000แม่ง บูกให้ทั้ง3เลงเลยอ่ะพี่ว่าเก่งปะ
ขอ5,000ฟิล์มขอเบา
ผมให้
ถ้าอยากให้เก่งกว่านี้ต้องมีร่างใหม่มาที่จะมา spare token ได้อะ
โอ้ไอ้แม็กแค่นี้50,000ใครเขาจะกากเพียวกันมีแต่ PG ทั้งนั้นแหละ
มันก็คงไม่ใช่50,000แหละอาจจะแบบถอดไส้สักใบสองใบอ่ะแล้วก็ stand ขึ้นมา
<laughs> กูไม่กัง
ก็เป็นร่างใหม่นะ ร่างใหม่ที่แบบเก่งๆแหละแล้วอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็เรียกการหนึ่งใบลุก บวก5,000เป็น20,000ใบนั้น แต่แนวข้างซ้ายจะตีไม่เข้า ใช่ไหม เอาวะพี่ลุกวะ เชี่ย what the fuck ผมใช้แค่แดมเดียวเพราะฉะนั้นได้อยู่ ขออนุญาตลำครับ เกก3เกก1เอ้ยเกก3ต้องใบนี้ แล้วก็เกก2เดี๋ยวก่อนนะ มีเกก1ใบอื่น ถ้าอย่างนั้น เอาใบนี้แล้วกัน อันนี้เกก3อันนี้เกก2แล้วก็ เกก1เอฟเฟกต์ใบนี้ก่อน เอา1ใบเข้าสู่ soul แล้วจั่วเอฟเฟกต์ใบนี้ soul blast 1 หงาย dam แล้วก็เร่งใน order ใน soul counter blast 1คำถามตอนนี้คือ จะเอาใบไหนดี ใบนี้แล้วกัน เอ็ง battle ตรงกลางไม่บุกโจมตี สองมึงแปลกพี่ <coughs> แล้วก็ แวงทำการโจมตี เอาใบหลังก่อนแล้วกันส่งเอฟเฟกต์ให้ แล้วก็ใบนี้เอาเข้าสู่ soul เอาตัวอื่นลงมา เอาเป็นใบนี้ แล้วมังกรบวกอีก10,000 perfect นี่แหละ full combo ของเพลมูงในภาคดี
ก็ไม่กาดอยู่ดี
เล่งและฟิงจริงๆ ใบนี้ เอฟเฟกต์ใบนี้ เลือกการ์ด2ใบจากใน drop เข้าสู่ soul วง loop ของ แล้วก็ ตี 48,000พี่ เอฟเฟกต์ส่งเอฟเฟกต์ให้
ไม่กะ
โอ้โห กากสบายแล้ว 33,000 15,000ก็อยู่
ไม่กะ
เฮ้ย พี่ไม่มีการ์ดเร่งเหรอ หรือว่า ไม่มี trigger เลย
ก็ไม่ถึงตาย damage ไม่ได้ถึงตายกาดทำไมให้เปลือง
เย้เอาว่ะ ขอโทษนะพี่ที่ผมตีได้แค่นี้
ไม่ไหล
เคาน์เตอร์บาร์
ถ้ากูเล่นเกมเปลี่ยนนี่กูต้องมีออเดอร์กี่ใบวะเนี่ย
<laughs>
อ่ะเชื่อลืมกดดี
เอ้า
ลืมไปว่าเข้า battle phase นี่หว่า
เอ้า
แย่แล้ว
ใจผมกก
เล่นไปเลย
นี่มังอะไรวะวันนี้วังอะไรวะพี่ผมว่า
เล่นเทคนึกว่าอยู่ main phase อยู่ลืมดูข้าง
ไม่ ปัญหาของผมคืออะไรรู้ไหมพี่ ผมไม่มี counter blast เร่ง ผมไม่มี counter blast เร่งพี่ผมเร่งไม่ได้ พี่ช่วยตีผมหน่อยผมไม่มี counter blast เร่ง คือพี่ไม่ตีผมอะผมก็ไม่มี counter blast เร่งอะพี่ ต่างคงต่างเร่งไม่ได้ชิบหาย ไม่ใช่เพลง พอพอพอ เหี้ยไอ้วันนี้เจอแต่เรื่องขำ
กลับมาครบ5ใบแล้ว
พี่อย่ากกข้ามอีกนะ ช่วยตีผมหน่อยผมไม่มี counter blast เลย
กดเทคส้มเพลินลืมไปว่ามันอยู่ไอ้นี่
อยู่ main step อยู่ใช่ไหมพี่
ลืมไปว่าอยู่ battle phase แล้ว
อ๋อ
หรือว่าอยู่ main phase ขอเรียกข้างนึง
อ่ะผมยอม หนึ่งมือ มังลุกได้สองเลยเหรอพี่
ลุกได้ตัวเดียว
อ๋อ พี่กลัวว่าจะเป็นเหมือนเดิมนี่แล้วอ่ะ ขอพีจี พี่นง
ลุกแล้วตีไม่ได้ไม่ตายพี่จะลุกไปทำไม เปลืองโทเค็น
<sighs>
ออเดอร์บนมือก็เล่นได้
ไม่ได้พี่มันต้องใช้ counter blast หลักๆอ่ะผมขอแค่หนึ่งใบพี่ counter blast อ่ะ โอ้โหสองคิ สามคิ มันน่าจะมี over trigger เตะ PG มั่งนะพี่ พี่ว่า มันจะมีปะ เอ้ย15ใบแล้วเหรอ โอ้โหข้างตีอีก 70,000แปลก 45,000ขาด5,000
แม่งไม่มีมังกรกระดูกนี่เล่นยากชิบหาย
เด็กนี้เล่นเหมือนกล่องกระดูกด้วยเหรอพี่
เล่น
อ๋อ ทุกครั้งที่ใช้ออเดอร์นะ เรียกมา
ใช่ คอมังกรกระดูกลงมาแล้วก็บวกคีให้เป็นมังกรกระดูกสองคี
อ๋อ แล้วก็ บูอีก25,000ตีสอง wave อืม
มังกรกระดูกอยู่ในเด็กสองใบเลยเหรอโอ้ชีวิต
พี่ใส่มากี่ใบ
สองใบ
発動。
ออเดอร์ โอ้ย PG เหรอวะ วันนี้ผมเหนื่อยเลยวะพี่ เล่นแค่4ตาแต่ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ขำเหนื่อยในเรื่องของเรื่อง
เอาวะ over รอด เชื่อมั่น over trigger มันต้องมา
เชื่อตองพี่เชื่อมั่งแม่งชอบออกมาด้วยวะเรื่องของเรื่องอะ
นี่ไง ออกมาแล้ว over trigger หายแล้ว over ไม่รอดแล้ว
ตองพี่เชื่อมั่งแม่งน่ากลัวมากเลยนะเว้ยพี่รู้ตัวปะ
ไม่